ซิมเดียวกันโทรบ่ติดไผก็ได้ โอ้ย
โทรคุยกับไอ้กอยอ่ะที่ไปชักเอาไอ้นั้นออกอ่ะมันตัดตับไปเลย กอยโทรมาเหรอ
นี่บ่
เออ
ตัดปั๊บเปิดไมค์มันขึ้นมันมาแล้วบ่
มันกำลังมา โทรมาว่าโทรศัพท์อ่ะมันไม่มีรุ่นนั้นอ่ะ
โลเคอรี่มาแล้ว เคอรี่ไปอีก
รุ่นนั้นมันหมดแล้ว
ใช่ไหมมันหลายเคอรี่
ไฟมันบ่พอนะ
กินเองถ่ายเอง เลยบ่เห็นหน้า
อีกอย
อ๊ดกะปีปองนี่ มีแต่บักพริกขบ
อิหยัง เออ เออมาแล้วบ่มาแล้วมา
แปลว่าได้แล้ว
ได้แล้วบ่
โทรศัพท์เครื่องละ1,300มันบ่มีแล้วมันเบิดแล้วเขาเจ้าบ่ได้ขายแล้ว
มันมีเท่าไหร่บัด
มันนั่นมีแต่2,000เครื่องละ2,400 บาท
เพิ่งละ1,500 1,900บ่มีบ่
มาท่านี่เขาเลยโทรมาถามลุงจิลาว่าไอ้ จะเอาบ่ แต่เขาสิไปเบิ่งอยู่ของโรงไห้สนอง
เอา เอาเนาะเครื่องพันบ่เอาวีโก้เด้อ
แล้วมัน1,900ก็มีอยู่
เออละเอาอยู่
ว่ามันก็บ่ดีเด้มันเป็นของกินแดงเด้
เขาใส่ไปกินแดงอะ
ลืมเงินเอาบ่ไปซื้อเอาอีกไปซื้อใหม่บ่
เออ
อย่างขี้ร้ายก็มัน 5G ไหม
เครื่องละ1,900ลุงสิซื้อเงินเอาบ่
เออ
อย่างขี้ร้ายก็ให้มัน 5G
เอาจังหวะอยู่น้ำเขา 1,300
อันเบ็ด เพิ่มอีก600บ่
มันเป็นดินแดงเด้ลุงเอาอยู่บ่
หัวเขาใส่อยู่มันกินแดงบ่
ลุงใส่ของอีหยังล่ะ โอ้อยู่
ของจีนหรือของไชน่าบ่อิหยังก็สิมีอิหยังก็ มีเลียน
มาคนละ มีอยู่1,990 บาทเอาอยู่บ่
2,000เพิ่นแหม
จำ2,000น่ะล่ะ
เออ
อีก10 บาท
1,990ไปซื้อเงินเอาบ่
เออเอาอยู่มา หาเอายี่ห้อแหน่บ่เอาตั้งแต่วีโก้อย่าเอาเด้อ
เดี๋ยวบ่เบิ่ง เบิ่งเงินเขาก่อน เขาคือยังเงิน700
อยู่เซกาบ่นี่
เขาออกจากห้วยพักเขาอยู่ห้วยพักค้างแล้วเดี๋ยวเขาออกมาแล้วแม่โทรไปบ่รับจักคน
โอ้ยเราก็เปิดว่าหั้น
1,990 ลุงต้องเติมเงินอีก
เออ ตืมอีกเก้า
ลุงต้องเติมเงิน
ตืมอีกอัน600ตืมอีก700
ลบ1,300อยู่นำเขาเติมอีก 690
เจ็ด เออลาตืมอีก700โอเคโอเคเอามาโลดบ่มีใช้บ่ได้เด้เรา
ของต้องจำเป็นนี่
อืมมาโลดยี่ห้อใดก็ได้ให้มันรับประกันปีหนึ่ง
เดี๋ยวเขาเบิ่งก่อน
รับประกันบ่ว่าซั่นถามมันนำรับประกันปีหนึ่งว่าซั่นปีเดียวก็เอาแล้ว2 ปีเขาก็ถิ้มแล้วโทรศัพท์หั้น2-3 ปีเราบ่เห็นผู้ใดใช้เรื่อยๆดอก